สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด CSI LA โพสต์ถึงเบิร์ดคนที่โกยเงินจากแตงโมได้มากที่สุดแต่เขาเลือกไม่ทำเพจ Facebook CSI LA ได้ออกมาโพสต์ข้อความถึงเบิร์ดแฟนแตงโมโดยระบุข้อความว่าตอนนี้เป็นโอกาสเหมาะที่สุดที่จะเดินสายสัมภาษณ์โกยเงินทำให้ตัวเองดังแต่คนคนนี้กลับเก็บตัวเงียบที่สุดทั้งๆที่เรื่องราวของเขาขายได้อยู่แล้วเราเป็นคนใกล้ชิดที่สุดแต่กลับไม่ทำไม่มีการพูดให้แตงโมเสียหายไม่มีหาผลประโยชน์ใดจากการเสียชีวิตมีแต่ให้และทำให้แตงโมมีความสุขตลอดมาทั้งตอนตามจีบหลายปีและตอนเป็นแฟนแตงโมคุณค่าของคนไม่ได้วัดกันที่รวยหรือจนและดังหรือไม่แต่คือการกระทำและความจริงใจขอบคุณที่ทำให้รู้ว่าโลกนี้มีความรักที่ดีงามอยู่จริงๆ #รักแท้ของแตงโมท่านผู้ชมครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ